วันนี้มารีวิวรถปีเดียวกันราคาเท่ากันและเลขไมล์ก็ไล่เลี่ยกันด้วยนะครับสำหรับตัว Toyota Vios ตัว 1.5 ตัว Mid ตัวนี้แล้วก็ตัว Honda City ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว 1.0 กับเครื่อง 1.5 นะครับ เลือกคันไหนดี ราคารวมแบงค์10แล้วอยู่ที่ 499,900 เท่ากันทั้งคู่นะครับคันนี้งวดผ่อนถ้าแบบฟรีดาวน์อยู่ประมาณที่ 8,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละคันมีอะไรให้บ้างนะ และถ้าแบบเลือกได้ 1 คันจะเลือกคันไหนดี ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากรีวิวตัว Vios คันนี้เลย ตัวรถเป็นรถปี 2022 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 80,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวพามาดูสภาพรอบคันและฟังก์ชันเบื้องต้นกันว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็เริ่มจากในส่วนของกระจังหน้านะนี่ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำตัดขาวนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ไฟหน้าจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light ให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เป็นแบบ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ด้วย แล้วก็มาดูที่ล้อ นี่คือล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานเลยนะครับ ตัวล้อจะเป็นล้อขอบเท่าไหร่นึง นี่วิธีดูขอบล้อนะครับ ก็ดูตรงนี้อะไรนะไปไหนไปนะล้อขอบ 15 นะตัวนี้สภาพแม็กริ้วรอยไม่มีนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตรงกระจก มีไฟเลี้ยวติดกระจกให้นะครับ คิ้วกันสาดมีให้เรียบร้อยกันรอยมือเปิดประตูมีให้นะ เป็นสีโครเมียม มีริ้วรอยเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับผม ตรงมือตรงกันรอยมือเปิดประตู และเปิดมาที่ภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถคันนี้นะที่ตรงแผงประตูจะได้เป็นพลาสติกนะครับลายหนังแบบนี้เห็นไหมจะมี layer ที่แบบเล่นเป็นทำให้แบบดูคล้ายหนังนะครับ ดูเหมือนหนังเลยแหละเอาง่ายๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแบบออกชมพูชมพูทองทองเลยนะครับ กระจกจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับ ปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยพับได้นะครับ นี่รถรับประกันโครงสร้างเดิม mark เดิมยังอยู่นะคันนี้พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยตรงพวงมาลัยตรงนี้ยังสากๆอยู่นะดูดิ ผิวยังอยู่ครบนะครับ ตัวเบาะตึงเปี้ยนี่ถ้าปกติเบาะนั่งเยอะๆนะตัวนี้จะยับนะครับ แต่ตัวนี้ยังตึงอยู่เลย สภาพสวยๆแบบนี้ ให้ดูเลยแล้วเป็นเบาะหนังแบบนี้ทั้งคันเลยนะครับผม สวยนะ มาดูที่ภายในตัวรถบ้าง หน้าจอมีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เบรก manual กระจกเป็นแบบตัดแสงแบบ manual ต้องใช้มือปรับเอา ส่วนตรงบังกันเอ๊ะตรงกันแดดมีกระจกติดมาให้เรียบร้อย ไฟส่องสว่างไม่มี ตรงกระจกมาอยู่ตรงนี้แทน ตอนเปิดเป็นสี ส้มนะครับ ตัวนี้แว่นที่เก็บแว่นกันแดดไม่มีนะ ต้องไปเก็บจุดอื่นแทน แต่ตรงนี้มีที่พักแขนให้นะ ถึงจะเป็นไซส์เล็กนิดเดียวแต่ก็ดีนะพี่ยังมีให้ ทำให้แบบตอนเวลาขับขี่จะขับได้สบายยิ่งขึ้นนะครับผม ในส่วนของคอนโซลกลางก็ประมาณนี้ สวยงามนะครับ คอนโซลกลาง ก็เป็นพลาสติกนะลายหนังเนียนนะพี่ทำอย่างกับเป็นหนังแท้ๆเลย เลขไมล์80,000กว่ากิโล สวยๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวพามาดูที่ภายในของฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะมีที่วางแก้วน้ำไปให้1จุด แล้วก็พื้นที่การนั่งถือว่าเยอะนะครับ สภาพเบาะตึงเปรี้ยไม่ยุงไม่ยับเลย พื้นที่การนั่งสบายเหยียดขาได้เล็กน้อย headroom เหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่อึดอัดเลยสำหรับคันนี้ ถือว่าเป็นรถเก๋งไซส์เล็กที่พื้นที่โอเคนะ ไม่เล็กจนเกินไป ก็นั่งได้สบาย สวยๆแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ไม่มีไฟให้นะ ไฟมีแค่ส่วนด้านหน้า โอ้ แผงประตูประมาณนี้ไม่มีที่เก็บของตรงนี้นะ บางคันจะชอบให้ที่เก็บของตรงนี้มาเนาะแต่คันนี้ไม่มีให้ สภาพโดยรวมถือว่าสวย ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ 60 ปีด้วยนะครับ มีสติ๊กเกอร์ให้ต้องซื้อปีที่ 60 ส่วนของด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบนี้ ดีไซน์สวยนะ ก็เป็นเอกลักษณ์ดีพี่ สภาพโอเค มานี้ รอบคันตกแต่งด้วยสีโครเมียมเล็กน้อย นะเรามาต่อที่คันนี้กันบ้าง จะเป็น Honda City นะครับ ตัว 1.0 ตัว V คันนี้ ราคา 499 เหมือนกัน ปี 22 ไมล์ 80,000 เหมือนกันด้วย มาดูฟังก์ชัน ระบบไฟหน้านี่ให้มาเหมือนกันนะ โปรเจคเตอร์ทั้ง 2 มีไฟ daytime ให้นะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมตัดสีเทาแบบนี้ แต่ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะ ได้เครื่องพันเทอร์โบ มีเทอร์โบช่วยนะครับ ส่วนล้อแม็กก็เป็นแม็กให้เหมือนกัน ไม่ใช่ล้อกระทะนะ เป็นแม็กทั้งคู่ ตัวแม็กขอบ 15 เหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะครับ นี่เลย ตัวนี้สภาพแม็กก็สวย ริ้วรอยไม่มี กระจกมีไฟเลี้ยวติดให้ด้วย แต่นี้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วยนะครับ กุญแจคันนี้ได้ smart keyless เรียบร้อย คู่นั้นยังเป็นแบบเสียบอยู่นะ คนนี้ smart keyless ให้ ปุ่ม push start มี แล้วก็ตรงแผงประตูได้เป็นผ้านะครับ ระบายความร้อนดี วางขวดน้ำได้ กระจกออโต้ฝั่งคนขับเหมือนกันทั้งคู่ ปรับกระจกไฟฟ้าได้เหมือนกัน พวงมาลัย multifunction มีวางสายรับสายได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้เหนือกว่าตรงในส่วนของปุ่ม push start ที่มีมาให้แล้ว แต่ตัวนั้นยังไม่มีให้ หน้าจอ แต่ตัวนี้หน้าจอจะได้เป็นแบบวิทยุไม่ได้มีหน้าจอแบบนั้นให้ นะครับ แอร์แบบนี้ออโต้ สามารถ พิงแขนได้เหมือนกัน ที่พักแขนตัวนี้ใหญ่กว่า แล้วระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ คันนี้ก็มีเบรกมือ manual ให้เหมือนกัน ในส่วนของตัวนี้ไฟส่องสว่างเป็นสีส้มเหมือนกันด้วยไม่มีที่เก็บแว่นกันแดดให้เหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ตัวนี้มีกระจกให้นะถือว่าโอเค ให้มาเหมือนกันทั้งสองนะครับผม ก็ลองเลือกดูชอบคันไหนจัดไปพี่ก็ฟังก์ชันไม่หนีกันมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Honda จะมีที่ปรับหน้าจออยู่มาอยู่ตรงนี้แทนแล้วนะพี่ ปกติมันจะเป็นก้านเนาะแต่ก่อนมันจะเป็นก้านอยู่ตรงหน้าจอทุกวันนี้เปลี่ยนมาไว้ตรงนี้แทน ตรงนี้เก็บของได้ เป็นวางโทรศัพท์ มีพื้นที่การเก็บของให้ นิดนึง วางแก้วน้ำตรงนี้ได้ แต่วางแก้วน้ำตรงนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจับยากนิดนึงนะครับ พอไปอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าไกลมือ แต่ก็ยังดีที่มีมาให้นะครับนี่ สภาพสวยโอเค มาดูในส่วนของด้านหลังบ้าง ในส่วนของด้านหลัง พื้นที่การนั่งถือว่า พอๆกันนะ แต่รู้สึกว่าตัว Honda City จะมีความต่ำกว่า headroom เหลือเยอะ นะครับวางแก้วน้ำได้1จุดเหมือนกันทั้งคู่ แล้วตัวนี้มีให้มากกว่าในส่วนของตัวนี้จะมีไฟด้านหลังให้ด้วย ตัว Vios ไม่มีให้นะ Vios มีแค่แถวหน้าเบาะได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกัน สภาพสวยเหมือนกันทั้งคู่ ระบายความร้อนได้ดีไม่อึดอัด ส่วนตรงนี้ก็ให้มาเพิ่มในวางขวดน้ำนะครับ อย่างที่บอกที่ส่วนใหญ่รถจะให้ตรงนี้มา แต่ตัว Vios ตัวนี้ไม่ให้มา ถ้าโดยรวมแล้วรู้สึกว่าพื้นที่การเก็บของ แต่พื้นที่การใช้สอยเล็กๆน้อยๆตัวนี้จะให้มาเยอะกว่านะครับผม แต่ตัวนี้มีอันนี้ให้ด้วย แต่ทำไมฝั่งนี้ไม่มี ไม่มั่นใจ ประมาณนี้เลย ก็รถรับประกันโครงสร้างเดิมทั้งสองคันนะ รับทุกคันนะพี่เอาง่ายๆ ถ้าเป็นรถจากทางร้านรับประกันโครงสร้างเดิมให้ทุกคันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่ย้อมแมวและกอไม้ ไฟท้ายดีไซน์สวยงาม นี่ สวยนะ ทรงสปอร์ตนะพี่ไฟท้าย เป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วย สวยๆ แบบนี้เลย ก็งวดเท่ากันพี่เครดิตดีฟรีดาวน์งวดเริ่มต้นประมาณ 8,000 เหมือนกันทั้งสองคัน รถปีเดียวกันเลขไมล์ พอๆกัน 80,000 ไม่เกิน 90,000 เหมือนกัน ทั้งคู่เป็นที่ถ้าเลือกได้คันหนึ่งพี่จะเอาคันไหนระหว่าง Vios กับตัว City พันเบอร์ นะครับโหสวยๆ ทั้งคู่นะ ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ชอบคันไหนพี่เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์นี้เลยหรือใครสนใจพี่แคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาที่ @123b หรือโทรมาที่ 064-007-0702 เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วใครอยากให้รีวิวรถคันไหน เปรียบเทียบคันไหนพี่ เดี๋ยวคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้เลยเดี๋ยวคลิปต่อไปจัดไปเป็นคันต่อไปพี่วันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ